สินค้ากลุ่ม Mac เปิดตัวสัปดาห์หน้า อาจมี iMac MacBook Pro Mac mini และชิป M4 ที่ได้แรมเริ่มต้น 16 GB ครับ คุณเกรก จอร์จเวียก รองประธานอาวุโส ฝ่ายการตลาดของ Apple ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ โพสต์ข้อความผ่านบัญชี X ส่วนตัวเลย บอกว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์แห่งการเปิดตัวสินค้ากลุ่ม Mac รุ่นใหม่ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไป คาดว่าจะมีทั้ง iMac MacBook Pro Mac mini ชิป M4 ตามข่าวลือที่มานานแล้วครับ ในขณะเดียวกันคุณแม็กวูแมนนักข่าวดังแห่งบูมเบิร์กก็ให้ข้อมูลเสริมนะคะว่า Apple เนี่ยได้ลอนจดหมายเชิญสื่อบรรดาครีเอเตอร์เข้าร่วมงานนำเสนอสินค้าแบบปิดนะครับในวันพุธ 30 ตุลาคม ดังนั้น iMac MacBook Pro และ Mac mini ชิป M4 ก็น่าจะเปิดตัวผ่านเว็บไซต์โดยไม่มีการแจ้งงานใดๆครับตามข้อมูลที่ลือก่อนหน้านี้ นอกเหนือจากการขยับมาเป็นชิป M4 แล้ว ยังมีการอัปเดตสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการขยับแรมเริ่มต้นเป็น 8 GB ถึง 16 GB เลย และ Mac mini จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางด้านดีไซน์นับตั้งแต่ปี 2010 โดยตัวเครื่องจะมีขนาดที่เล็กลงและมากับพอร์ต USB-C ด้านหน้าด้วยครับ